กินดีๆลูกไม่เล่นไม่เล่นกินหยิบกินทีละอันครับไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ อืมอ่ะ ทีละอันกินดีๆกินดีๆเก่งมาก เออเดี๋ยวค่อยล้างมือเดี๋ยวค่อยล้างมือ อ้ำก่อนอ้ำก่อน อืม อ้ำก่อนเดี๋ยวเออเดี๋ยวค่อยไปล้างมือทีเดียวโอ้ยจะมาหาเสร็จกันเถอะเว้ย เออ เอ้ย ถ้ามาหาเสร็จกันเถอะเว้ย ตั้งใจกินตั้งใจกินเดี๋ยวอาบน้ำนอนแล้ว <coughs> มือหน่อยหน่อยเนอะ <laughs> น้ำน่ะ กินดีๆค่อยๆกินเออมันจับได้ลูกจับได้ไม่เป็นไร จับได้อ่ะ กิน โอ้มันบ่เลอะดอกลูกมันเป็นหยังดอกจำนี่ ก็สิว่าเมื่อเจ้าของเลอะเด้เนาะคือนั่นน่ะ คือผู้ใดบอกให้ยองแนวกิน ยองแล้วมันก็เลอะนั่นล่ะ เก่งมากกว่า เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้าง อ่ะ อันหน้ามา เออมันติดปากหน่อยนั่นน่ะ ติดปากหน่อยนั่นเห็นมัน ไอ้บัวมันอยู่ไหนวะ ไอ้บัวมันอยู่ไหนวะ อันดีๆ ไอ้ไอ้เหมียวน้อยมันอยู่ไหนวะ ไอ้เหมียวน้อยเอ้ยอืมอย่ามานะ อย่ามานะ เออ อ่ะอ้ามก่อนลูกเร็วอันหน้ามา อ้ามก่อนเก่งมากเก่งมากก่อนแล้ว เออ น่าจะเปิดอันนี้ให้เบิ่งบ่เด้อดอก นี่เปิดอันการ์ตูนเด็กน้อยให้เบิ่งนี่อยากเบิ่งบ่ การ์ตูนเด็ก การ์ตูนเด็กน้อย อยากเบิ่งบ่อืม การ์ตูนเด็กน้อย
มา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 
เออการ์ตูนเด็กน้อย
มา
การ์ตูนเด็กน้อย
ช่วยประกันผิวดูแข็งแรงขึ้น โครงสร้างผิวดูยกกระชับขึ้น ผิวสัมผัสดูเรียบเนียนขึ้น เอส เค ทู Skin Power Cream
อ้ำด้วยอ้ำด้วย เปิดแล้วต้องกิน อืม อืม อ้ำกินดีๆลูกกินดีๆเก่งมากเก่ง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  เก่งเก่งเก่ง ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันดับ เก่งมากหลานย่าปูเก่งจังเลย หลานย่าปูเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ กินดีๆลูกกินดีๆ
จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลที่ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ประมาณฝนฟ้า ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าโบงหน้าก็ห้องหน้าก็ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกที่เสื้อคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าโบงหน้าก็ห้องหน้าก็ห้องให้ต้องคอย
ลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นเต้นแล้วลุกขึ้นเต้น
อ่ะ
เออลุกขึ้นเต้นก่อน
เปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียก
ลุกขึ้นเต้นไอแพรก่อนเจ๊เต้นไอแพรหน่อยเจ๊ เต้นไอแพรหน่อย อุ้ย ดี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 กินดีดี
จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลที่ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ประมาณฝนฟ้า ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าโกงหน้าโกงหน้าโกงให้ต้องคอยเปียก
อืม
ที่เสื้อคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าโกงหน้าโกงหน้าโกง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกอีเสื้อคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
อืมกินดีๆลูกกินดีๆ เก่งมากเก่งมาก เก่ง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 
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกอีเสื้อคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
เก่งมากเก่งมากอืม
อีเสื้อคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
อ้ำดีๆอ้ำดีๆอ้ำดีๆ อืมไอ้โบมันจะมานะแต่ใครไม่อ้ำนะ หึแล้วใครติ้งมาใครติ้งมาดูจิ ดูจิใครติ้งมาใครติ้งมาใครติ้งมา อืม
วาสลีนบอดี้แอนด์โคผสานไนอาซินาไมด์บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผิวดูกระจ่างใสสามมิติใน เจ็ด วัน